โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้ผมก็มาอยู่กับ อืม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม อ่ะแล้ววันหลังผม ผมจะมา เรามาดูกันครับผมว่า มีคนอยากเล่นกับผมหรือเปล่า ครับผมผมได้เลย ผมไม่พร้อมอยู่คนเดียวเลยครับ ใครมีใครเอาเอเลนหรือเปล่า มีใครเอาเอเลนไหมแค่นั้นอ่ะ เขาเลือกกันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาเอเลนไป offlane แล้วกันเนาะ กิจกรรม จะทำกิจกรรมไปกิจกรรมให้ไปเลือกกิจกรรม จะได้ skin ตัวนี้นะครับผม เอเลนเนี่ย ทีมเขานี่ มีตัวตัวตึงนะครับตัวตึงตัวตึงตัวตึงนะครับผมทีมเขามีแบบนักหมอหมอผีด้วยนะทีมเขามีหมอผีด้วย เอาแบบดีหรือแบบธรรมดา ไม่ใช่อะไรนะมัน ฮีโร่
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
The desert will be your grave.
โอเคครับผมก็ต้องขอการลดเสียงลงหน่อยนะ เพราะว่ามันอาจจะรบกวนท่านผู้ชมนะครับผม รบกวนไม่ใช่รบกวน มีช้างด้วย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ตอนนี้ไม่มีค่าไข่นะครับผม แต่ตอนนี้เพื่อนน่าจะแอบลุยไปแล้ว ทำไมอ่ะ มีอะไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีไม้ด้วย
เปิดมาคนแรก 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 มาตีป้อม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ย่า ฮ่า ไง
จากหลัง
ย่า ไง ย่า
Double kill.
ลุยแล้วนะ
An enemy has
เรียบร้อยครับผม จับเอเลนไป offlane เลย โหง่ายมากการบุกครั้งนี้ครับผม ถือว่าการบุกครั้งนี้ถือว่าง่ายพอสมควรเลยนะครับ
กลางของเราถูกโจมตี
Destroyed a tower.
ตึม
Bloodbath.
ประหลาดใจละสิ
Double kill. Executed.
ลุยแล้วนะ
Triple kill.
ไปครับผม
Ally has been defeated.
ฮ่า
ถือว่าฟันก็ไม่ได้มากนะครับ
ฮ่า
สเลเยอร์ไหมน่า
วอนหาเรื่องเองนะ
An ally has been defeated.
บุกมา
เฮ้ย ข้างบนนี้
เฮ้ยต้องเข้าก่อนปุ๊บ
ย่า
Legendary.
วอนหาเรื่องเองนะ
ปูพยายามครับพยายามพยายามเล่นไม่ให้ตายนะครับผม แล้วมันจะเก่งมากเลยนะครับ ตึมเติมเลือดก่อนแป๊บนึงแล้วก็ลุย ย่า
ประหลาดใจละสิ ไง
ประหลาดใจไหมล่ะ
ย่า
ฮ่า
Double kill. Triple kill.
ประหลาดใจละสิ
สวย
สิง
Legendary.
ประหลาดใจละสิ ไง
Double kill.
ย่า ฮ่า ย่า
Triple kill.
ประหลาดใจละสิ
Quad kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า ไง ฮ่า ฮ่า
ดูกัน อู้กรมพยาบาลยังอยู่ อ่า เออ มา ว้า
Legendary.
ประหลาดใจละสิ
Legendary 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 Legend เออกดผิดกดผิด
วอนหาเรื่องเองนะ
บุกเร็วมากๆครับผม ถือว่าบุกเร็วดีนะ
Your team has destroyed a tower.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ตึมสิงไปก่อนครับผม
Legendary.
วอนหาเรื่องเองนะ
Double kill. Triple kill.
ประหลาดใจละสิ
โอ้โห ผมฆ่าไป เยอะมาก
ประหลาดใจละสิ
ฆ่าทั้งห้าตัวเลยอะ
Destroyed a tower.
มา มันไม่เก็บเก็บของพยาบาลไปแล้วโอเคไปแล้ว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นไง
Destroyed a tower.
และ รู้ว่าชีวิตมีค่า
สิงก่อนเลย
Legendary.
ประหลาดใจละสิ
Triple kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
Kill. Executed.
ย่า ไงฮ่า
Your team has destroyed a tower.
ประหลาดใจละสิ
Legendary. Double kill. Triple kill.
ประหลาดใจละสิ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
super creep
วอนหาเรื่องเองนะ
ออกไปแล้ว
Quad kill. Mega kill.
เรียบร้อยครับป้อมแตก ชัยชนะตกเป็นของเรา รอสักครู่นะครับผม นักสู้ขั้นสูงเลยนะครับนักสู้ขั้นสูงเลยเนี่ยโอ้โห ยังเก่งอะครับผม สิบเจ็ดแล้วนะครับเลเวลสิบเจ็ดแล้วมั้ง ได้ เอ็ม วี พี มาเลยยูฮู ได้ เอ็ม วี พี เลยครับนะได้ เอ็ม วี พี เลยนะ โอ้โห คือแบบสิบเจ็ดเลยนะคะโอ้โหไม่ไหวยอมฝีมืออยู่แล้วโอ้โหอยู่แล้ว ไม่ตายเลยสักตัว ไม่ตายเลยสักตัว เล่นเก่งอยู่แล้วเนี่ยผมเล่นเก่งอยู่แล้วผมคิดว่าผมเล่นเก่งแน่มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมว่าผมมันเล่นเก่งอยู่แล้วถึงในรูปนี้จะดูตลกก็ตามแต่ผมมันเล่นเก่งอยู่แล้วนะครับผมต้องหาตัวทุกที่แล้วงูคองเหรอ โอ้โห มาเลยเทนะ มาละศัตรูจะหน้าไหนก็มาละไม่กลัวหรอกแล้วมีงูคองงูคองคือสมบูรณ์มากผมแบบงูคองผมสู้ ผมงูคองนะครับจริงๆผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะน่าจะหลังจากไอ้คลิปนั้นนะครับเขาน่าจะให้งูคองนะคลิปผมอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับผมเขาอาจจะต้องรอนะครับผมมางูคองงูคองใครทีมนั้นเล่นงอคองไหมงูคองงูคองไม่ใช่งอคองมีคนเล่นตัวนั้นด้วยโอ้โหมีเพื่อนแบบขั้นสูงเลยอ่ะโอ้ยนักสู้ขั้นสูงนักสู้ขั้นสูงของเรานักนักสู้ฝึกหัดอยู่ก็ผมไม่รู้ไงว่ามันแบบมันมีงูคองด้วยถูกไหมล่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบเกมเขาสงสารหรือเปล่าก็เลยให้ จี เอ็ม ส่งมาให้อือหือ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มาครับส่งของผมของผมด้วยครับผม
ปราบศัตรูให้สิ้น
อันนี้ก็คือวาร์ปนี่ครับผมมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมจากที่ผมเคยได้ดูพี่คนอื่นมานะ
ต้องการกำลังเสริม
ซึ่งผมก็จะไปฟาร์มป่าก่อนนะเพราะว่าเอ่อไอตัวของผมเนี่ยมันเป็นป่าใช่ไหมล่ะตัวป่าตัวผมสายป่า
จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้
อืมถือว่าโหดแรงพอสมควรเลยนะครับผม เนี่ย งูคองนี้ก็มีความสามารถที่ ดีเอาเรื่องนะครับผม
ข้าจะทำให้เจ้าจำข้าไปจนวันตาย
เป็นไงเลยครับผมคำคม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บาดใจกางเกงใน อืม ทุบหัว ก็ถือว่าตีเบาอยู่นะครับผมไม่ได้ตีแรงนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้าเขาบุกกันมาแล้วเหรอ งูคองครับผม
ข้าจะทำให้เจ้าจำข้าไปจนวันตาย
มา เราจะมาฟาร์มคีฟครับผม โอเคครับ ครั้งนี้ผมจะมาเล่นเอ่อตัวนี้ดูนะครับงูคองเนี่ยแหละ ก็ถือว่ามันก็ดีนะไม่ได้แย่เลยนะงูคอง
First blood.
เจ๋งแจ๋ว
ว้าว skill ก็รีเร็วอยู่นะ ครับ เจอ
An enemy has been defeated.
มาครับ บริกรรมบริกรรมบริกรรม เออเออเออเฮ้ยผมว่าผมไม่ค่อยเหนื่อยนะ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ผมไม่ค่อยเหนื่อยแล้ว แก้ไปก่อน
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
โอเคโอเคโอเค ครั้งนี้ผมอาจจะไม่ชินกับงูคองนะครับเพราะว่ามันอาจจะตีเบาไปหน่อยนะครับ
Enemy has been defeated.
มันตีเบานะครับผมมันตีเบานะอันนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับมันตีเบาจริงๆนะ งูคองเนี่ย skill ก็มีประโยชน์อยู่นะครับงูคอง
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่าโอเคโอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทำให้เกิดความให้ขึ้นมาแล้วก็ skill ของหงอคงไม่ใช่สิทีนี้ ชอบเรียกว่าหงอคงเนี่ยเพราะว่า เรียกแบบแล้วมันชินหูชินตาอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
ผมชอบหงอผมชอบงูคองตรงนี้เลยครับผม งูคองนี่น่าจะย่อมาจากหงอคงนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าย่อมาจากอะไร แต่งูคงนี่ก็ ชื่อคล้ายๆหงอคงใช่ไหมครับผม
creep กำลังถูกส่ง
ก็น่าจะเหมือนกันแหละเนาะ ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันซีเออมัน มี skill ที่ทำให้ศัตรูเลือดลดได้ดีด้วยนะครับผม ก็ถือว่า เป็น skill ที่ดีนะครับ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้มาแล้ว ตึม อุ้ยไม่ได้อ่ะ โอ้โหมาเยอะครับมาเยอะมาเยอะ
ขอโทษด้วย
Ultimate. Your team has
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้สู้ไม่ได้ครับผมแบบนี้สู้ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับครั้งนี้ไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี ไม่เป็นไรเอามา ผมก็ยังไม่ค่อยชินกับงูคองแต่ผมอยากได้เฉยๆนะครับผมอยากได้นะครับงูคองเนี่ยแต่ก็ไม่ค่อยชินนะครับผม ก็ ถ้าไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี ในตานี้ก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมครับท่านผู้ชม อ๋อก็คงไม่เป็นไรเท่าไหร่ครับ แต่งูคองก็ถือว่าได้ดีนะครับ เพราะว่างูคองเนี่ยมันเกิดจากตีนี้ เสร็จอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าเลือดเยอะพอสมควรเลยนะครับ บอสเนี่ยแต่ว่า งูคองเราสู้ตายครับผม โอ้ เราจะฟาร์มให้เพื่อนนะครับผม เรียบร้อยถูกกำจัด
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ปล่อยเราได้ Dark Slayer เลยครับผม
Onslaught.
อ่ะฮะ เวลขึ้นรัวๆ
ดีมากระวัง
ไปครับผม ปึ้มปึ้มบัมบัมปึ้มปึ้มบัมบัม ให้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็กด skill สองเพื่อหลบนะครับแล้วก็ฟาดหัว ตึมตึมตำตำตึมตึมตึมตำมันเป็นตึมตึมตึมตำเรียบร้อย ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะครับตัวละครงูของเนี่ย ถือว่าเล่นง่ายพอสมควรเลยนะครับในการฟาร์มเนี่ย ถ้าใช้ในการฟาร์มนะครับมันจะเล่นง่ายพอสมควรเลยนะครับผม งั้นผมจะเอาเป็นว่าผมจะเก็บ มังกร สามเลนให้หมดเลยนะครับผมสอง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  มันไม่มีสามเลนใช่ไหมครับ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ อย่าเข้ามา
นี่นะครับ ถ้าผมเล่นเออเมดเนี่ยหรือว่าคิกซี่เนี่ย ผมจะเล่นดีอยู่นะครับผม นะ ถือว่าผมก็จะเล่นดีในระดับหนึ่งอะนะครับผม ถือว่า ไปเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
Legendary.
กำจัดมังกรทั้งสามเลนมังกรเลนนี้นะครับน่าจะไม่ได้ให้อะไรเนาะ อาจจะให้แค่เวลนะครับ อาจจะไม่ได้ให้อะไรมากมายก่ายกองนะครับผม
ถูกส่งออกไปแล้ว
skill ผมรู้สึกว่าทำไมตอนนี้มันใส่ skill แล้วมันดูอ่อนแรงมากเลยครับผม มาครับผมขอฟาดแล้วก็ ขอตีตาสักหนึ่งทีนะครับผมเรียบร้อยฆ่าได้แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้ดีใจอะไรขนาดนั้นเลยครับ นี่เป็นไงเป็นไง นี่เป็นยังไง ดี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  เยี่ยมยอดที่เข้าสองถุงครับผม นี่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  นี่นี่ จะ อู้มันโดดข้ามกำแพงแบบนี้เราก็ไปโดดข้ามกำแพง ไปถึงชั้นในของศัตรูได้เลยสิครับผม จุ่มฮิวแป๊บมาครับ เราจะใช้แผนสำรองในการเข้าไป ปึ้ม โอ้เข้าง่าย เข้าง่ายแต่ต้องทำลายป้อมก่อนครับผม เออ
ขอโทษด้วย
Executed.
ต้องจัดการป้อมก่อนนะครับผม ไม่งั้นตายนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
เยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด ถือว่างูคองเนี่ยก็ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรนะครับผมที่ผมพูดไปเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเอ่อยังตีกันถ้ามันเอาไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เป็นแบบ เพื่อ ถ้าเอาไป ฟาร์มเนี่ยมันก็ได้ดีนะครับผมมันเป็นเรื่องดีเลยนะ
Destroyed.
แต่ถ้าเป็นแบบ เงื้องากแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้นะครับผม
Legendary. Double kill.
ว้าว
You have defeated an enemy. Triple kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ผมชอบสรีระการเดินมากเลยครับผม เพราะว่ามันดูแบบ
Bloodbath.
มีสีสันเนี่ยพี่สรีระการเดินเนี่ย คืออย่างหนึ่งนะครับสำหรับสายป่า สำหรับการป่าสำหรับป่า ก็คือเราต้องเอ่อ
Legendary.
เราต้องฟาร์มก่อนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
Dominating.
ถึงจะดีนะครับผมลองแหนแป๊บ
โจมตี
Your tower has been destroyed.
อ่านี่ผมเดี๋ยวผมจะ
ข้าจะทำให้เจ้าจำข้าไปจนวันตาย
โจมตี
อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้ใช้
An enemy has been defeated.
skill สุดท้ายก็ได้นะครับมันอาจเลยเหลือ โอ้โหยูไหวดิเนี่ย
ตาข้าละ
เรียบร้อยครับผมถือว่าตีง่ายพอสมควรเลยนะครับผม
ตาข้าละ
Legendary. Double kill.
ถือว่าตีง่ายพอสมควรเลยนะครับผม จะตีรัสเลเยอร์เป็นตัว
Your team has destroyed a tower.
ต่อไปเลย ปึ้ง
An enemy has been defeated.
ข้าเราจะสายฟ้า
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย
Executed. Executed.
ขอโทษด้วย
ไม่น่าไปตี ถ้าจะตีรักสไลเยอร์นะครับผม แนะนำนะ
Your team has destroyed a tower.
อย่าเข้าไปตีแบบนั้นนะครับ เชื่อผมสิ
Legendary!
ตีได้เลย ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เราไม่ใช่ไม่เป็นไรครับผมยังไม่ชินกับของเท่าไหร่นะครับ
Dominating!
เดี๋ยวผมไป เล่นใหม่เดี๋ยวผมจะไปฝึก
Legendary!
ของมานะครับผมแล้วผมจะมาเล่นให้ดู ช่วงนี้ผมจะมาเล่นให้ดู
Double kill!
ดีมาก
ยังไม่ค่อยชินกับงูของเพราะว่าผมไม่เคยไม่เคยเล่นใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะสายป่ามันชินอยู่นะ เออ อันนี้คือดัสเลเยอร์แบบ นั้นแล้วนะ
Legendary!
ตุ่ม
An enemy has been defeated!
ผมแนะนำนะครับเออคือตีลักษณะเยอร์เนี่ยให้ดี เรียกว่ากุ้ยทอดสมผงไปเลยนะครับต้องกินกล้วยทอดก่อนนะครับผมบอกให้